มอสกลัวกุ๊กกูอ่ะ
ได้เจ้าก็กลัว
เกลก็กลัวใช่ไหม
ใช่
งั้นเราไป
เมื่อมอสเพื่อนเกลกลัวกุ๊กกูแล้วทีนี้เจ๊เกลของเราจะช่วยมอสเพื่อนเกลอย่างไรดีนะ เป็นโมเมนต์สุดน่ารักแบบน่ารักมากๆเลย ระหว่างการพูดคุยกันระหว่างเกลกับเพื่อนเกลก็คือพี่มอสนั่นเองค่ะ โดยพี่มอสนะคะได้บอกกับเจ๊เกลของเราว่ากลัวกุ๊กกูซึ่งเจ๊เกลของเราก็อยากจะช่วยแก้ปัญหานะ แต่ที่สำคัญเจ๊เกลเองนะ ก็กลัวกุ๊กกูเช่นกันเลย เมื่อทั้งสองคนกลัวกุ๊กกูจะทำยังไงดีนะ สุดท้ายเจ๊เกลก็มีทางออกค่ะทุกคน เดี๋ยวไปฟังทางออกของเจ๊เกลกันเลย ว่าจะจัดการกับกุ๊กกูอย่างไรดี
ตรงนั้นไม่มีกุ๊กกู ตรงนั้นน่ะ มันไม่มีตุ๊กกุ๊กกู ตรงนั้นน่ะมันมีกุ๊กกู ตรงนั้นน่ะมันไม่มีกุ๊กกู ตรงนั้นน่ะมันมีกุ๊กกู
มอสกลัวกุ๊กกูอ่ะ
ได้เจ้าก็กลัว
เกลก็กลัวใช่ไหม
ใช่
งั้นเราไปหากุ๊กกูกันไหม
ไม่ อยากไปทางนู้น
เกลมอสกลัวกุ๊กกู
ไม่ เอาไม้ไปตีสิ
ตีกุ๊กกูเหรอ
ใช่ กูโกรธได้ตาย
จริงเหรอ
จริง
เกลเคยตีเหรอ
ไม่
อ้าว
มาตีคนเดียว
จริงเหรอมอสไม่กล้าเกล
ให้อินไปจัดการให้ไม่ ตรงนั้นไม่มีกุ๊กกู ตรงนั้นน่ะ มันไม่มีตุ๊กกุ๊กกู ตรงนั้นน่ะมันมีกุ๊กกู ตรงนั้นน่ะมันไม่มีกุ๊กกู ตรงนั้นน่ะมันมีกุ๊กกู
มอสกลัวกุ๊กกูอ่ะ
ได้เจ้าก็กลัว
เกลก็กลัวใช่ไหม
ใช่
งั้นเราไปหากุ๊กกูกันไหม
ไม่